ขึ้น คลิป short ใช่ไหม เพราะว่าพี่พิมพ์มีตัวไฮไลท์ช่วยทุกวันแหละไลฟ์สดแล้วก็ตัวไฮไลท์ช่วย สวัสดีจ้าน้องนาง Good morning คุณพี่พิมพ์ Good morning ค่ะน้องนางจ๋า ก็ของพี่พิมพ์นี่ มันก็จะว่าขึ้นไหมมันก็ขึ้นแต่ทีละน้อย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งโดนหักเรื่องเพื่อนมาดูคลิปให้เยอะเกินไป บางคนมา6-7 คลิป <laughs> คนเดียวนะ มาวันเดียวกัน เวลาไล่เลี่ยกัน 6-7 คลิป พี่พิมพ์ก็โดนหัก <laughs> โดนหักเหรียญไปเลย พี่พิมพ์ก็เลยปล่อยแล้ว เพราะว่าขี้เกียจบอกแล้วมันชินแล้วไง บอกก็ได้ บอกคนหนึ่งก็ เดี๋ยวคนหนึ่งมาก็ 6-7 เหมือนเดิม พี่พิมพ์ก็เลยปล่อยเลยอะอยากดูยังไงดูโลด <laughs> เพราะว่ามันเป็นเหมือนว่าการที่ไปดูคลิปไม่นาน แต่ดูคลิปให้เยอะน่ะ มันทำให้เราอ่ะ ให้เจ้าของช่องอ่ะ โดนเพ่งเล็งว่าเป็นการมาดันกันหรือเปล่านะ ก็เลยโดนหักเหรียญไปโดยปริยายค่ะ อันนี้พี่พิมพ์ก็พูดหลายครั้งแล้วแต่มันก็ไม่มีผลเนาะ ก็ห้ามกันไม่ได้ เขาก็มาดูอย่างนั้นเหมือนเดิม พี่พิมพ์ก็เลยอ่ะปล่อยไปเลย พูดยาก <laughs> สวัสดีจ้า คุณออนบิวตี้หนองคาย สวัสดีเอเจจากน้องนางนะจ๊ะ พี่พิมพ์ก็เลยว่าเอาอยากดูยังไงเอาที่สบายใจกันเลยนะจ๊ะ <laughs> พี่พิมพ์ก็เบื่อจะพูดแล้วค่ะ เพราะว่า คนทำด้วยกันมันน่าจะรู้ว่าถ้าเรามาดูคลิปให้เขาเยอะ แต่ว่า มันแบบว่าไม่ได้ว่าดูคลิปหนึ่งแล้วจบเลยนะ จบเลย20 นาทีแล้วไปดูคลิปใหม่อย่างเงี้ยอันนั้นพี่พิมพ์ไม่ว่าแต่อันนี้เวลามันไม่ได้ไกลกัน เวลาไล่เลี่ยกันแต่ดูคลิปติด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 กันเลยอย่างเงี้ย พี่พิมพ์ก็โดนนะคะ เพราะฉะนั้นก็ สวัสดีจ้าในช่างแม็กทีวี สวัสดีจ้าน้องปอมแปมจ้า เอาเดี๋ยวพี่เป็นใส่ปัจจัยให้ในช่างทีวีก่อนนะจ๊ะใครยังไม่ได้จับไม้จับมือกันไปจับไม้จับมือกันในช่างทีวีนะคะ ในช่างทีวีไม่ได้เป็นช่างซ่อมทีวีนะคะเป็นช่างวาดรูปนะคะเป็นคนวาดรูปนะคะนักวาดรูปเป็นศิลปิน ศิลปะการวาดรูปเหมือนนะคะเข้าไปชมกันได้นะคะ สวัสดีค่ะ พี่สุกายจ๋า สวัสดีน้องป้อมแปม มาจ้าวันนี้พี่พิมพ์ผัด พริกแกง หมูผัดพริกแกงนะจ๊ะหน้าตาน่ากินไหม เอ่ย very very beautiful and very very delicious นะคะ today and pork meat and curry fry นะคะ and meat มะเขือ from Thailand นะจ๊ะ นี่ vegetable from Thailand นะจ๊ะ and Bohnen ก็คือถั่วรันเตานะจ๊ะ รันเตา Bohnen นะจ๊ะ <laughs> แล้วก็จะมี stand egg very beautiful together you can to eat together นะจ๊ะ meat and fry chili pork นะคะ pork chili นั่นแหละ มาจ้ามาทานข้าวกันนะคะ ก่อนพี่พิมจะไปทำงาน <laughs> สวัสดีค่ะพี่สารพีจ๋า เสียงหายนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าอากาศเมื่อวานนี้ วันก่อนนู้นอากาศหนาวเรียกว่า 3-2 องศา พอเมื่อวานนี้ปรากฏว่า 7-8 องศา ร้อนขึ้นมาเฉยเลย แล้ววันนี้หนาวขึ้นมาเฉยเลย 2 องศาค่ะ โอ้ อะไรจะปานนั้น สวัสดีครับสารพีดีงามนะคะ ก็คือพี่สารพีมีสองช่องเด้อนะคะ เป็นพี่สารพีดีงาม แล้วก็พี่สุกายไทยมัสสาของเรานะจ๊ะ